ช่วงนี้รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ ควอนตัม ไบโอเทค สตาร์ทอัพแรกของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท The Icon Group ยกระดับผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ บูมไอซี ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นสารออกฤทธิ์สำคัญในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเม็ดฟู่ชนิดต่างๆ พร้อมกับเปิดตัวนักแสดงชื่อดัง พีพีกฤษฏ์เป็นพรีเซนเตอร์ คาดว่าจะสามารถสร้างยอดขายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ตัวนี้เนี่ยเราก็ตั้งเป้านะครับที่จะผลักดันให้สินค้าเนี่ยออกสู่ผู้บริโภคให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าเรารู้เลยว่าถ้าเกิดยิ่งส่งต่อถึงผู้บริโภคได้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเกิดเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคมากเท่านั้น
รับชมรายการที่น่าสนใจกันต่อเลยครับ